ปืนหน้ายิงให้มันบักแม่นเป็นยังไงยิงให้มัน
โอ้มันสิยิงมาใส่
ยามจะยิงมันก็บ่อยู่เนาะ
บ่มันก็ของมันบินมามันก็อาบยังมันกูไปยังแก่นี่กูสั่งบอกแรก กูสั่งมันร้องเพลง มันเปิด แล้วมันก็ร้องเพลงกับอันนั้นมันโอ้ยสุดแก่แกมันสุขสบาย
คนแบบนี้คนที่สิเข้าหาคนนี่มีแต่เข้าย้อนผลประโยชน์คนปากหวานจังซี่นิสัยจังซี่
ร้องเพลงแม่มันอยู่ห่างมันเพลงมันเพลงที่กูหลอกกูไปเกลียดกูฟัง
เด็กน้อยสองคนนี่ไปตัดผมสองคนเอาสามสิบก็พอเอาคนละยี่สิบพุ่นเด็กน้อยมันจะเอาหาเงินมาแต่ไสมาบ่นำคนใหญ่
เขาก็เอาทำนั่นแหละเอาเงินเอาไปก็เอาสิบบาทเอาเป็นหัว
ตัดบักนั้นบักนี้งานไม่เขาเดียวหัวหล่นมาบ่พอหานาทีสิบนาทีบ่พอ สองนาทีมาตัดผมสามนาทีได้บ่
โอ้ยไปหากินมีตัดมากเดี๋ยวกูจะซื้อให้เองดอก เอาเรื่องละพันกว่าบาท ไม่ต้องไปหาจ้างเขาดอก
แม่นบ่มันเจอมาแสนนะพอแสน
มีลูกหลานเต็มเฮือนไปจ้างเดือนหนึงเดือนหนึงจักบาท เดือนอันดวงหนึ่งพันสอง
เรียบร้อย
บ่ได้หันแล้วมันได้เขามาเป
พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับนี่ ส้มตำผัดหมี่ แม่งครับผัดขั่วแม่ง
กินเหล้าเขาบอกว่า เขาว่ากินกินเหล้ากูว่าอยู่ดีๆ เรื่องนี้ก็สิชอบกินเหล้า
มากินนำกันเด้อครับตอนเที่ยงๆบ่ายๆเฮามื้อนี้แซ่บๆ